Guten Tag เหล่าผู้การทุกท่านนะผมตอนนี้อยู่บนเรือเยเซนนะผมเล่นโดย
奏者たちはもうお待ちかねだわ。さあ、
HardtobTV
今宵の戦幕を上げてごらん。
แรมนะ อันดับแรกก็เช็ครายชื่อครับผมง่ายๆเลย ห้องนี้มีแต่ tier 10นะผมก็ CV 1 Cruiser 3 DD 3 แล้วก็ Battleship อีก 5 นะผมโดนเล็งมาเลย เดี๋ยวออกมาครับผม โดนเพนมา1นะ เดี๋ยวกด R ไปครับยังไม่อยากเสียเลือดมากครับผม เราจะแล่นเข้าใกล้กับภูเขานะเพราะว่า ไม่งั้นเรา สู้ยากครับผม ไม่อยากอยู่ทะเลเปิดด้วยครับ แต่เดี๋ยว ค่อยๆเข้าไปครับผมไม่รีบเข้านะครับผมเพราะว่าถ้ารีบเข้าไปใกล้พวกภูเขาอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะ เป็นเรื่องไง มัน ลำบากเอาด้วยแหละ ตรงนี้ไม่รู้นะผมว่าหน้าไซต์ C มีเรือดีๆเป็น อะไรนะ ก็ โอเคเห็นแล้วในหน้า site A นะครับผม เป็นแลกหน้านะฉะนั้นทายได้ว่าชิมาคาเซก็ต้องอยู่แถวๆ site A ด้วยฉะนั้น site C ก็ต้องเป็นพวกเฟเชอร์อ๋อ เฟเชอร์ก็อยู่นู่นอ๋อแสดงว่าเขา spawn ตรง site B ยิงใส่โกลเด้นไปเมื่อกี้ครับผมระหว่างตรวจสอบตำแหน่งก็โดนไปครับผมเพน3 over 3แล้วก็ได้ Citadel มา2ด้วย เอาเรื่องครับผม เป็นการเปิดมาได้ดีเลยนี่โกลเด้นลำนี้เดินหน้ามาใส่นะ เลี้ยวมาใส่เรา ที่มาตรงนี้จริงๆครับผมโอเคแปลว่า ฝั่งเขาแยกกัน ใช่ไหมผมดูอ๋อผมดูดีวิผิด <laughs> โอเค ก็คือชิมากับโกลเด้น2ลำมาตีเดียวกัน ตอนนี้เฟเชอร์ก็จมไปแล้ว นี่ไล่ยิง PK ไปก่อนครับ เราจะไม่เข้าใกล้ตรงโกลเด้นนะไม่งั้นโดนปล่อย airstrike เรื่อยๆนี่ เลือดหายรัวๆนะครับผม ตรงนั้นนะผมแรกหน้าเข้ามาจะเข้ามาในช่องแคบตรงนั้นนะก็น่าเข้าไปเคลียร์อยู่นะครับผม แต่มันไม่ใช่หน้าที่เราตอนนี้ครับผมของเราศัตรูข้างหน้ามีอยู่นะครับผมแล้วก็เรือที่ทิ้งห่างแล้วก็ ชิกิชิมะนะอันนี้ โดนยิงเล่นๆไม่ได้นะผมอันตรายหน่อยครับ อยากใช้ second ยิงนะแต่ว่าตอนนี้มุมยังไม่โอเคนะ ยิงข้ามเขาไม่ได้ถ้าเป็นแพ็กก่อนๆนี้ยิงข้ามเขาไปเรื่อยๆเลยนะ ยิงข้ามพวกภูเขาพวกอะไรอย่างเงี้ยไปมันง่ายนะตอนนี้ เหมือนกว่าจะยิงได้ก็ยิงได้ยิงไม่ได้ก็ยิงไม่ได้ครับผม ยังไงชิมาชิกิชิมาก็ต้องยิงมาใส่เราอะ โอเค แป๊บ โอ้คอมเราไปเลยดีครับผม ปล่อยให้ second ยิงไปครับผมทายว่า มันโดนเป็นส่วนน้อยอะ แต่ก็ดีครับผม ค่อยๆโดนไปเรื่อยๆอะ เดี๋ยวมันจะแม่นเรื่อยๆครับผม ดีเฟนนะ โอ้โหเจ็บ
もう少し我慢して。
โดนเวอร์มอดยิงมาครับผม และเปิด full board ด้วยนะเรา คือผมก็ตัดสินใจว่ายิงเคสเซนดีกว่าเพราะว่าเขามาใกล้นะ เธอมาใกล้เรามากเราต้องรีบเคลียร์ด้วย ไม่ดีครับผม โอเคสตีเฟนโดนจมไปครับ ปล่อยปืนลองยิงใส่แลกหน้าไปนะแล้วเดี๋ยวเราเล็งไปที่โกลเด้นนะผมถ้าโผล่มานี่น่ายิงมากนะ มันขึ้นว่าติดภูเขาน่าติดภูเขาตรงนู้น ใช่ ยิงไปครับ อ่านตรงนี้หมดนะครับ อ่านตรงนั้นนะ ได้เพนมา1ลูกครับผม โอเคอยู่ครับ แลกหน้ายิงเรามา ปล่อยไปครับ เลี้ยวเข้าใกล้ภูเขานะอย่างที่ผมบอกครับผม เราจะเล่นใกล้ภูเขานะแต่ว่าจะไม่รีบเข้าใกล้นะ เพราะว่าถ้าหากรูปเกมฝั่งลายเนี้ยเสียนะเราถอยไม่ได้นะผมถอยยาก โอเคยิงไปทั้งหมดนะผมได้เพน1 over 1นะที่เหลือนี่ no dam เลยครับผม ยิงมา 25,000 อีกแล้วเวอร์มอดนะครับผม หลบอยู่หลังภูเขาอย่างนั้นยังยิงมาได้อะหาไม่เจอไม่เป็นไร อันนี้ก็แล่นมาครับผม ผมไม่รีบบุกนะเพราะว่า บุกไปก็โดนจมนะเราก็เดินรอบอ้อมนะ ยิงเสร็จแล้วพิมพ์มาด้วยแต่ไม่รู้พิมพ์อะไรนะคงพิมพ์ภาษาจีนมาเลยอะ โอเค ไม่เป็นไรฮะเรา ไม่ใส่ใจแล้ว เดี๋ยวส่วนคืนนิดนึงฮะ ตอนนี้ไซโคนก็กำลังมานะผมใช้ได้ฮะ พอไซโคนมาเราก็จะ เล่นเกม ในแบบสไตล์เราได้ง่ายขึ้นนะ มันกำลังหันหัวกลับด้วยฮะ ตรงนี้ที่ผมไม่เข้า site B เพราะว่าอย่างที่บอกรีบเข้าไปก็ โดนจมนะ นั้นที่เราจะเข้าไปก็คือ site A นะผมดูเหมือนว่า ฆ่าตัวตายมากกว่าใช่ไหมเพราะว่า ตรงนั้นมีเยอะกว่ามากเลยครับผมตรงนี้มีเวอร์มอร์ดมี จิกิชิมะแต่ว่า มันเทเปิดครับผมตรง A ก็เทเปิดนะแต่ว่าตอนนี้ไซโคนมาผมตรงที่เล่น site A ได้จะดีกว่า เพราะว่าเราสามารถที่จะเคลื่อนไหวได้ตามที่เราต้องการแล้วก็ตอนนี้ตามที่ผมอ่านรูปเกมก็คือ แล็กหน้าเนี่ยน่าจะไปเอา site A หรือไม่ก็ฝั่ง ตรงนั้นนะผมจะขึ้นมาเอา site A นะผมก็เลยเดินขึ้นมา ดักเลยครับผม คือรู้อยู่แล้วแหละ ก็ตามแล็กหน้ามาเลยครับ และแล็กหน้า ไม่น่ากลัวนะผมสำหรับพวกเราแล้วที่เป็น Battleship นะ ยิงแบบ แม่คอมครับผม ไม่เป็นไรอะตามไปครับ ยิงแบบ ยังไม่โดนนะ มันยิงยากครับผมเรือ เยอรมันเนี่ย การจะยิงโดนเนี่ยยิงยากมากโดน blind shot มาครับผมมุมจากอย่างนี้ก็เวอร์มอร์ดนะผมคงอยากจะช่วยเพื่อนใน DV ครับผม เพื่อนใน division นะเพื่อนในตี ก็ดีครับแต่ว่า มันไซโคนนะ ตรงนี้ไม่เห็นใครโผล่นะไม่เป็นไรอะเรายึด site A นะผม แล็กหน้าจะโผล่ไหม แล็กหน้าน่าจะ ไม่โผล่วินิเซียมาข้างหน้าครับ เลือดเยอะอยู่นะ47,000นะ เกือบ48,000เลย ตรงนี้เปิด hydro มาครับเดี๋ยวต่อมานะแล้วก็ สู้ได้ครับผม ยิงแบบ เพนมา1อะยังโอเคอยู่อะ เปิดข้างให้เลยอะ ต่อมาแล้ว อาเล็กหน้ามานู่นโอ้โหเดี๋ยวมีคนยิงเวเนเซีย หายไป
調べを奏でよ。憎、恐怖、絶望を。
40,000เลยอะ โอเคครับปิดไปอะ ก็เป็นพาสติโก้ครับผมยิงได้ไปเมื่อกี้นี้ ใช้เซคันยิงใส่แลกหน้าไปครับ
ゼンフォニー、ヌーマンノイ、合唱せよ。
เรียบร้อยครับผมเซคัน ปิดแลกหน้าไปนะ โอเคแล้วค่อยกด R ครับผมเพราะว่า เดี๋ยว ไฟติดเรื่อยๆไง แล้วก็ที่ผมมากด R ทีหลังเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตอนที่เราโดนสแปมอยู่ในระยะอย่างเงี้ยถ้ากด R ไปก็ โดนเซตไฟมาใหม่ก็ ไม่ใช่เรื่องครับผม Conqueror จะได้สู้ไหมใน map เพราะผมเวอร์มอดเดินเข้ามาใน site A แล้วนะสงสัยจะมาจอยกับเพื่อนนะแต่ว่า เพื่อนจมไปแล้ว มาแล้ว แย่จังครับผมเพราะว่า main gun เราเล็งไปทางขวาโดนเปิดมา12,000นะ main gun ตำแหน่ง2ดับไปเลยอะ ปล่อยปืนลองยิงไปครับ ตรงนี้ ใช้ main gun หน้ายิงใส่เวอร์มอดนะแล้วก็เดี๋ยวรีบไปใช้ main gun หลังนะ ยิงใส่ Conqueror ครับผม ไม่ได้ damage เลยฮะ
もう少し我慢してあげるわ。
ใหม่อะ ตกก่อนอีกอะ ไม่เป็นไรครับ คือข้างหน้าเรามัน เรือ ประจำบานเยอะมากแล้วก็เดี๋ยวก็
ゼンフォニー、ヌーマンノイ、
รูปเกมสบายๆแล้วอันนี้ผมตัดสินใจชนเลยนะ
合唱せよ。
โอเคฮะ อันนี้เพื่อนก็ไหลขึ้นได้แล้วผมตรง site A นะ
残念だわ。
ส่วน site
アンコールもまだ始まっていないというのに。
C ก็ ทำเกมเคลียร์แล้วเหลือแค่ว่าอย่าโดน ที่มาล้วงหลังก็พอครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ไว้เจอกันในคราวหน้านะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่ม มุมมองกับช่องของเราแล้วก็สนับสนุนได้โดยตรงในการกดลิงก์ข้างล่างครับผม Tipme นะตอนนี้ก็ไปแล้วเจอกันครับ